นะคะให้มาแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ คือเชิญแต่ปากไม่ได้ upline เขาก็มาช่วยเรานะคะ เราเป็นเจ้าภาพ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมเตรียมสไลด์ เตรียมโบชัวร์นะคะ เตรียมสินค้าชงชิมอ่าเตรียมชุดสมัคร เตรียม เอ สี่ ปากกาให้เรียบร้อยนะคะ หรือว่าเตรียมชุดสาธิตสินค้านะคะ ก็เราเป็นเจ้าภาพนะคะ เราก็ต้องเตรียมอ่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราพอถึงวันจริงใช่ไหม เราอย่าเอาเก้าอี้อ่ะมาตั้งเยอะ เพราะว่าคนมาถึงอ่ะ ถ้าเก้าอี้มันเยอะมันจะรู้สึกเหมือนว่า ไม่มีใครมาหรออ่ะเราก็ตั้งจะตั้งเก้าอี้น้อยๆนะคะ สักห้าตัวก่อน แล้วพอคนเขามาถึงอ่ะเขาก็จะหยิบเก้าอี้ค่ะมาเพิ่ม มันดูดีกว่าการเข้ามาแล้วเก้าอี้เหลืออ่ะอันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งนะคะ จัดเก้าอี้ให้น้อยอ่ะ restart เหมือนกันนะคะ restart เขาก็จะไม่จัดเก้าอี้เยอะเนาะคนมาเพิ่มเดี๋ยวเขาก็เติมเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เขาเรียกว่าถ้ามีคนแบบ ไม่มาหรือมาน้อยกว่าที่คิดอ่ะเราอย่าไปบ่นให้คนที่นั่งฟังนะคะแบบเฮ้ยทำไมยังไม่มาเนี่ยหูแบบไม่ได้เลยนะเนี่ยใช้ไม่ได้เลยโน่นนี่นั่นนะคะ คือเราไม่ต้องไปสนใจคนที่ไม่มาให้เราเนี่ยโฟกัสคนที่อยู่กับเรานะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นงานเป็นมืออาชีพเหมือนกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดเขามีมีลูกน้อยใช่ไหมคะ มีเด็กเนี่ย เราก็ต้องมีหน่วยพี่เลี้ยงนะคะ เตรียมไว้คอยแบบดูแลลูกให้เขาคอยโอคอยอ่าช่วยเลี้ยงเด็กให้เขานะคะ ไม่งั้นอ่ะลูกเขาก็จะวิ่งไปวิ่งมาซนโน่นนี่นั่นนะคะ เราต้องช่วยนะคะ รู้สึกว่า บางสาขานะคะ มีสาขาทางภาคใต้เนี่ยมีมีห้องที่เอาไว้แบบช่วยรับช่วยรับรองเด็กโดยเฉพาะด้วยนะคะ ถือว่าสุดยอดมากอ่ะแล้วก็ต้องปิดโทรทัศน์ปิดวิทยุอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะคะ คือเคยไปจัดแล้ว แล้วเขาเปิดทีวีทิ้งไว้ นะคะ คือพูดไปพูดมาเนี่ยอ่ะคนคนฟังก็มองทีวีอยู่นั่นแหละ ดูของดูข่าวอะไรไปไม่รู้นะคะ เราก็ต้องแบบ ถอดสายปิดปลั๊กอะไรไม่ให้แบบมาแย่งซีนเรานะคะ หลังจากนั้นค่ะเราก็เริ่มให้ตรงเวลาตามที่เรานัดนะคะ ส่วน ต่อไปนะคะเราก็ เตรียมของใช่ไหมคะ สินค้าชงชิมเนี่ย ระหว่างที่แบบ บรรยาย ระหว่างที่บรรยายไปใช่ไหมคะ เราก็จะใช้แบบกาแฟร้อน เพราะว่าอะไรคะ มันร้อนอยู่เนาะเขาก็ต้องต้องรอให้มันหายหายร้อนก่อน เขาก็จะอยู่กับเรานานขึ้นนะคะอ่าเพื่อที่จะกินกาแฟฟรีนะคะ อ่าแล้วจังหวะนั้นนะคะ เราก็สามารถปิดการขายได้ แล้วเราก็โปรโมท upline ที่ up upline หรือว่า Edify upline นะคะ เพราะว่าเราเอา upline มาช่วยเพิ่มความมั่นใจนะคะ เขาเรียกว่าจริงๆ upline ไม่ได้อยากให้เราชมหรือเราอวยหรอก แต่เพื่ออะไรคะ เพื่อให้น่าเชื่อถือนะคะ แล้วเราจะทำงานง่ายค่ะนะคะ เราก็ต้องเตรียมบทในการ Edify Upline ด้วย แล้วเราก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ไม่ใช่แบบเชิญคนมาตัวเองเป็นเจ้าภาพ แต่ตัวเองนั่งเล่นมือถือ เดินไปเดินมาไม่รู้เดินอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราต้องทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี ด้วยการแบบให้ความสนใจคนพูดนะคะ แล้วก็ทำแบบเป็นโจทย์ทำทำเป็นแบบใจจดใจจ่อให้มันมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ก็มีคนแบบพลาดหลายคนเลยนะคะ เป็นเจ้าภาพแต่ว่าทิ้งคนใหม่ให้ upline พูด แล้วตัวเองก็เดินไปโน่นเดินไปนี่ไปรับลูกค้าโน่นนี่นั่นบ้างนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่เป็นงานนะคะ ก็เสียเวลาเสียเวลาทั้ง upline ทั้งคนจัดงาน แล้วก็ปิดคนใหม่ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานไม่ไม่ไม่ได้เป็นมืออาชีพนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดที่เราต้องโน้ตไว้นะคะอ่าแล้วหลังจากนั้นนะคะที่ปิดปิดสมัครปิดสินค้าไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราต้องโปรโมทเขาเนี่ยจากบ้านนะคะ จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาในบริษัทนะคะ ก็คือนัดให้เข้าบริษัทอีกทีนึงนะคะ นัดเข้ามาฟัง Restart มามาเจอคุณหมอมาเจอคนสำเร็จนะคะ มาฟังบริษัทสินค้าแผนที่แบบเขาเรียกว่าเต็มรูปแบบอีกทีนึงนะคะ หรือว่านัดไปงานฟังก์ชัน งานวายงาน Inspire ได้เลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ติดตามภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่กี่วันคะ
สอง
สองวันนะคะ อย่านานนะคะ ไม่ใช่คุยวันนี้ เดือนหน้าค่อยตามอีกทีนึง เธอเป็นไงบ้างที่ฟังวันนั้น ที่เธอสมัครไว้ สามร้อย อ่ะ เธอพร้อมหรือยังอะไร เขาก็ลืมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตีเหล็กตีตอนร้อนนะคะ อย่าอย่าปล่อยให้เขาหายฮอตนะ เราต้องรีบคุยต่อนะคะ ก็เป็น step การติดตามอีกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการจัด house meeting นะคะ ที่โรงแรมนะคะ ของของคุณพหลนะคะ ก็เนี่ยที่บ้านนะคะ ไปจัดแบบนี้ได้เลย เอาแฟ้มเอาอะไรไปดูนะคะ ก็คืออุปกรณ์ของเราเนี่ยค่ะ แฟ้มจริงๆมันเขาเรียกว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยถ้าแบบคือบางคนไม่มีตังค์ซื้อ iPad ไม่มีตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กอาจจะไปสปอนเซอร์คนยังไงนะคะ บริษัทก็เลยออก iShare เนี่ยค่ะ ที่เป็นกระดาษเล่มละร้อยกว่าบาทนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถมีเครื่องมือเนี่ยในการไปไปคุยไปชวนคนได้แบบเขาเรียกหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะคะ ก็สามารถทำงานได้ทุกที่เลยนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวขอเชิญนะคะ ชุดพี่เลี้ยงนะคะมาจัดทำ meeting ให้ดูเป็นแบบอย่าง แล้วหลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆที่